เล็กอ๋อเล็ก
ครับวันนี้เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการเอาแมคโครเนี่ยตักเพื่อที่จะเอาเสาเข็มลงไปนะครับ
เอส
ครับ
ลงเอาเสาลงหลุมแล้ว
ครับผม วันนี้เป็นวันดีครับ
ก็
วันลงเสาเอก
วัน สรุปแล้วชินโจมาลูกชินโจมาตกไปจบเลยนะลูก
แม่
ก็ที่เสา6 เมตร ผมเอาขึ้นมาแค่40พอ
อืม
เพราะว่าใกล้น้ำควบคุมน้ำดีกว่า
ครับ
ถ้าสูงมาก
มันอันตราย โคตรมีสิทธิ์โคตร
ใช่ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอสนะครับ ที่วันนี้วันที่3แล้วที่เรามาช่วยกัน
ครับผม
ครับก็ขอบคุณน้องสิงหา
ลองตลับเมตร ลองตลับเมตร
เอาตลับเมตรวัดเร็ว เดี๋ยวตลับเมตรวัดไป ถึงดินแดงแล้วครับดินแดง นี่ครับท่านผู้ชมครับ
มีทองนะเนี่ยดินเนี่ย
3 เมตรแล้วใช่ไหม แล้วเสาเท่าไหร่
พี่ อีทครับผมเหลือท่อนี้ประมาณ40แค่นั้นเอง
รถไฟข้างบน2.50 เมตรใช่ไหม
ก็เหลือข้างบน
มันเหลืออยู่3.50 เมตรเนี่ยที่ต้องฝัง
3 เมตร 50 หรือ2 เมตร 5ใช่ไหม
เชื่อฉันดิ
ไม่ลงน้องดินงี้ไม่ลงหักเลยเชื่อคนแถวนี้คนโคราช
อันนี้ถึง
อ้าว
3เมตร 5
ดินดานแล้วใช่ไหม
หินถึงหินแล้วพี่
ถึงชั้นหิน
ได้ถ้ามันเกินไม่เป็นไรถ้ามันไม่ลงก็เดี๋ยวเราตัดหัวเอา ตัดได้หัวเสาอ่ะ
ไป โซ่กับสายพานเตรียมพร้อมครับ จะทำอะไรชินโจพ่อจะทำอะไร
จะกระโดด เฮ้ยไม่ใช่วางเสาเข็ม
นักออกแบบอยู่ข้างบน
มีตลับไม้ที่อันหนึ่ง
โจโจ้วิ่งไปเอาตลับเมตรป่ะ
อยู่ไหน แต่เอาตลับเมตรอันใหม่อยู่ตรงปากท่อนะไป
ไปปากท่อป่ะคนเดียวคนเดียว ขุดไปลึกมาก
แล้วเมื่อไหร่มันจะมีน้ำอ่ะพ่อ
เดี๋ยวมันจะขึ้นแล้ว
จอเร็วกว่านั้นเลย
ฮะ
ถ้าได้หัวจอเร็วกว่านั้นเลย
จอลงจอเราพ้นจอ
หัวจออย่างเดียวไปโป๊ะก่อนเสาลงแค่นั้นเราไม่ต้องมาคุดแบบนี้ไง
ไม่ต้องเอาดินขึ้นมาด้วยเนาะ
รถเจาะลงไม่ได้อะ ไม่ถึง ตัววิ่งไม่ถึงตัวยืด
หาที่ทำกัน
ฮะ
หาทำ
หาตามที่
30 เซนเหรอ
วิ่งลงมาผ่าน ไม่จบเลยนะ6 เมตรอันจบ
เนี่ย โลกหาไม่เจออ่ะ
อยู่ฝาท่อฝาท่อ ตรงที่มีปูนมีทรายอ่ะ
ชินโจไปช่วยหามาไปให้ชินโจไปช่วยหาพี่บอกคือชินโจอ่ะ โจไปช่วยหาตาไม่ลูก โอเค ลงไปลึกมากครับแต่ละต้นโหงานหนักไม่ใช่น้อย
มันไม่มีหัวจ่อพ่อ
ไม่ต้องใช้หัวเจาะครับ ถ้าหัวเจาะจะนานรถไม่ถึง
ถึง ยาวมันยาว
เดี๋ยวรอดูก่อน รถหัวเจาะก็ลงไม่ได้ มันส่งแค่ได้แค่นิดเดียว เข้ามาไม่ได้รถติดด้วย โอ้ดินเยอะเลยเนี่ย
ถ้ามีน้ำกระโดดลงมาสบายเลย
น้ำลงไปแล้ว โอ้ยน้ำออกแล้ว พีท น้ำออกแล้ว อย่างเยอะ เพื่อ น้ำออกแล้ว น้ำออก ชินโจ ไม่เอาลูกไม่เอา
ไปรับส่งต่อไป นั้นน่ะวัดเรา อ๋อมา
มาลงมา ไม่ต้องดูมันหรอก เดี๋ยวให้ออกไกลๆ มันอันตรายมาลูก หนูต้องโตแล้วลูก
เขาไม่ได้มาเจาะตรงนี้
มันลงรถเจาะมันลงไม่ได้ น้องชิป
แต่มัน
ว่าไง
ลึกนะ
กดไม่ได้ไม่เป็นไรพี่อีทตัดเอาก็ได้นะ เดี๋ยววัดระดับน้ำตัดเอาพอคร่าวๆ น้ำออกแล้ว เอ็ด น้ำออกพี่ ออกอย่างเร็วพี่
น้ำมาเร็ว
เดี๋ยวพี่อีทเขาน่าจะปรึกษาใครอยู่ งานหนักนะนี่พี่
กำลังจะหาปรึกษารถเจาะไง เจาะดึงลงเจาะ
ถ้าตรงนี้มันเจาะมันดึงขึ้นมาไม่ได้พี่รถเจาะมันคือยืดมามันไม่ถึงมันลงไม่ได้ นี่รถเจาะลงไม่ได้เลยมาติดเลย
รถเจาะมันเป็นรถหกล้อใช่ไหม
ใช่ครับหกล้อ
ที่เคยมาเจาะข้างหลัง
ใช่เหมือนรถเมื่อกี้ล่ะ ฮะ เจ็บต้องไปลงนู่นเจ็บ เดินไปอ้อมนู่นเอาเจ็บ แลบเลย แลบเลย ทีมงานนะเราทำกันเองครับ เราไม่ใช่มืออาชีพ นะเบียร์นะ เราทำแบบ ใช้เครื่อง อ๋อแล้วก็กด กบแล้วก็กด มัน
แล้วก็โกยขึ้นแล้ว อย่างนี้ไม่ต้องเทปูนเลยเหรอ
อ๋อ เล็กๆฉลาดโกยขึ้นแล้วก็กด เพราะว่าเวลาลงดินลำบากเพราะดินมันซุยแล้วนี่ สุดยอด พอก่อนเขาจะเอาเข็มกดเอา
เขาตัดทำไมอ่ะพ่อ
ก็เอาดินลงไปเพื่อเอาเข็มกด แต่ก็นะก็ยากอยู่นั่นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยากนะเพราะว่า
มันเป็นน้ำใช่ไหม
แล้วก็ตัดเอา พี่แล้วก็ตัดเอาเพราะว่ามันยาก ให้มันอยู่ปุ๊บตัดเอาตัดเอา พอระดับนั้นตัดเอาโอเค เขาตัดเอา นี่ครับท่านผู้ชม ไม่ได้ของง่ายครับ ที่จะทำอะไรสักอย่าง ขอบคุณสิงหาขอบคุณน้องอีทขอบคุณพี่แอดขอบคุณน้องเล็กขอบคุณ น้องจีแล้วครอบครัวช่างกระจอกครับวันนี้ ผลก็จะมา ไม่มีอะไรง่ายๆขอบคุณวิศวะจี๊บครับขอบคุณน้องเท่ ที่ช่วยเขียนแบบ แล้วเสาเนาะจำ เนี่ยดีนะที่พ่อฉีก
ทำอะไร
เอาเสา ออกสิงหาออกมาลงมา
เดี๋ยวผมจับเสา จับเสาอ่ะ เสาจากเสาแล้วผมจะได้3 เมตรนะ ก็3 เมตรผมก็3 เมตร เสา ทั้งปากรู
วัดเสาวัดเสาใช่
3 เมตร ใช่3 เมตร 3 เมตรผมก็ได้ตรงตื้อ
จุดวัดกึ่งกลาง
ใช่ครับอย่างนั้นเดี๋ยวไปที่ต้นตัดตรงนี้1.50 เมตรผมจับข้างล่างให้
หลังจากขุดแล้วก็เอาดินลงเพื่อให้ดินให้ตัวแล้วจะกดลงไปครับจังหวะกดหน้าวัดตรงไหนบ้าง ตรงนี้วัด
เสานี้ ใช่ตรงนี้มาผมเจอเสา3 เมตร เดี๋ยวผมไปจับหัวเสาที่วัดจากเสาผมตีไว้นี่ไปนู้น1.5 เมตร อ้าว
เดี๋ยวก็บอกน้องเล็กด้วย ทิปเดียวช่วยบอกตามที่เขาวัดนะ
ทบสายให้เท่ากันเลยพี่ทบสายให้เท่ากันก่อนพี่จะเพิ่งเอาไปเกี่ยวกับเข็มให้เขาออกจากเข็มก่อน ทบสายให้เท่ากัน
เสาเอกครับเสาเอก
แม่เอาลมให้หน่อย
ทีนี้เอาโซ่ กอสายแล้วก็กอเข้าหู
โซ่ของสายของหนู
เล็กตรงนั้นเล็ก
จิ๊บเอานี่พ่อหมวกพ่อลูก
โซ่ไม่ต้องกอยาวก็ได้แค่ร้อยนะครับขอเลย ต้องมาแล้วพี่เอาโซ่เอาโซ่มาร้อยเลย
เอาเสาเดียวเสาเดียว
ไม่ก็ต้อง ไงวะ
ไม่ต้องมัดไม่ต้องมัดโซ่
นี่แสนนี่ไม่แสนเดียว
เอาต้นเดียวเลยเอาไปทำไมเลยสอง
ขอต้นเดียว
เอาโซ่เอาส้นโซ่ร้อยไม่ใช่ไม่ใช่
มาพี่มา
อ๋ออะไรตะขอไปไหนอ่ะ
อันนี้มานี่เดี๋ยวทำให้เอาก้อโซ่เอาตะขอไปก้อโซ่ที่นี่ ไม่ต้องก้ออีกก้อนึงก้อคางที่ก้อตรงไหน
ขอข้างๆ
นั่นแหละก้อสั้นๆก็ได้ไม่ต้องมันยาวมากเดี๋ยวยกไปพุ่น
ตัวเดียวเหรอพี่ตัวเดียวยัง เดี๋ยวเล็ก จี้เสร็จแล้วไปนู่นเลยยกเสร็จเคลียร์พื้นที่ไปนี่เอาลบเดี๋ยวมันดีด เอาตลับเม็ดมา
จานวัดถอยก่อน จานวัดถอย
แจ๋ว6 เมตรครับท่านผู้ชม ที่เราจะปักไปเป็นสะพานในน้ำ จริงๆใช้4 เมตรเนี่ยเรากลัวอันตรายครับ วัดเร็ววัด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  อาร์ตอาร์ตอาร์ต
หันไปอีก เนี่ย ที่หันหน้าเสาให้ผ้าใบมันอยู่ฝั่งนู่น เสามันจะได้เอ็นมาอยู่ใต้บุ้งกี
โอเคหันเสา
เอาหันเสา
เข้าในปุ้งกี
หันได้ไงต้องอยู่ข้างล่าง
เอาเชือกออกมา
เอาตลับเมตรเก็บก่อนหันมา หันอีกหันอีก
หันอีก เออ
โอเค
อีก
โอเค ทีมงานกระจกมาช่วยทางนี้ก่อน
3 เมตร 3 เมตรตรงนี้3 เมตร
เอา 3 เมตรตั้งหน่อย
เอา3 เมตรวัดเร็ว
อันนี้3 เมตร
ไปอีก
ถอยมาถอยมา
ไม่ได้ยังไม่ได้
ถอยมาอีก
ดันน้อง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 
เข้ามาอีกเข้ามาอีก ไม่เดี๋ยวมันกดมาเรื่อยๆมันเดี๋ยวมันกดมาทางนี้มันเอ็นมา
ไม่ได้ยังไม่ตรงไม่ตึงพีทห่างไปเยอะ ห่าง
ทางศอกหนึ่ง
บอกเขาดิ เล็กๆเอาผ้าปิดปากออกเลย
พี่ดึง3 เมตรกลับมาคืนยังก่อนพี่จะเอาเสาปักลงพื้น ดึง 3 เมตรกลับมาคืนหรือยัง
ฮะ เนี่ย3 เมตรเนี่ย
3 เมตร
เนี่ย
ไปนั่งนี่
เอาเราพี่มองดูน่ะดูตีนเสาน่ะอยู่ตรงไหน นั่นแหละคือจุดที่พี่จะต้องเอาเสาน่ะตั้งลง
จะได้ดูตัวนี้3 เมตรนะ
3 เมตรทั้งสองอันน่ะ
โอเคไหมพี่
3เมตรทั้งสองอันดึงตลับเมตรสองอันให้หัวตลับเมตร
นี่ด้วยทางนี้ด้วย
นี่ฝั่งโน้น
เดียวกันน่ะ
เดี๋ยวเอาคืนก่อนนะ
มันต้อง
ดึงให้ วัดอันนี้ด้วยพี่จากนี้มา
พี่ใช้ตลับเมตรสองอันก็ได้พี่
เอาตลับเมตรอีกอันหนึ่งพีเอสให้เขา
จับ
จิบหนูถอยมาดู นี่ไม่เสาข้างล่างเนี่ยเสาข้างล่างเท่าไหร่สิงหาสั่งการด้วย
โยนให้บนมาก็ได้
เอามาข้างบนก่อนตลับเมตรมาข้างบนก่อน
ไม่ตลับเมตรทำไมข้างบนทำไม
ขึ้นไปจากตรงนั้นนี่
3 เมตรนี่ไง
นู้นน่ะที่
อ๋อ
ครับวัดที่
รักอ่ะ
อ๋อ
หัวเสาที่เราตอกไปเมื่อกี้นั่นไง3 เมตรตรงไหน
ไหน
นี่ฝั่งนี้ติดกับพี่อันหนึ่ง
3เมตร
เอาตกลงเอาเสาสองเสานี้หรือเสานี้
นี่สองเสานี้
สองเสาแล้ว
พี่เสียสีดำไม่ใช่ในคนตอกรักพี่จับตรงไหนเมื่อกี้
นี่ตรงนี้
นี่เสานี้สองเสานี้
เออกันนั่นแหละที่เดิม
3 เมตร
มีวัดตรงนี้
เอาหัวตลับเมตรไว้ด้วยกัน
นี่พี่ เอาหัวตลับเมตรมา
นั่นแหละคือจุดมัน
เออ
แล้วที่พี่มองลงไปดูมันอยู่จุดไหนเราบอกคนข้างล่างเขา
ดิ่งมันจริงมันต้องมีดิ่ง
เอา
ต้องยกแล้วถอยขึ้นมาอีก
เอาไม้มาไม้ยาวชิด
ยกแล้วถอยขึ้นมาอีก
คนข้างล่างรู้จุดยัง
รู้แล้ว
อย่างเดี๋ยวนี่วัดอัดเอา ให้กาวชิดนี่ลอง สิงหาอย่าประมาณนะ
มาลงมา เอา โอเค
จ้า
เดี๋ยวห่างอีกนิดนึงเอา โอเค
พี่ถ้าพี่จะใช้ไม้พี่ทำลักษณะเป็นดิ่งให้คนข้างบนจับให้มันเป็นดิ่ง
เอาไปชน
อ๋อเอา ใช้ดิ่งมาจ้ะ
ใช่ถ้าพี่เป็นเอาหลักตั้งลงดินแบบนั้นยังไงมันก็ได้3
เอา
เมตร
ปล่อยจับแล้วก็ตรงไปเอาดิ่งมา
จับให้เป็นดิ่งอ่ะจับให้มันห้อยอ่ะ
เอาจับให้มันห้อยจับข้างบนคนข้างบนจับ
ดิ่งอ่ะทำให้เป็นดิ่งอ่ะ
จับแล้วปล่อย
เอาหัวตลับเมตรด้วย
เอาหัวตลับเมตรมาวัดเร็ว
ตามมาดีๆนะ
ตลับเมตรดึงให้มันตึงทั้งสองอัน
เอา ดึงอย่าให้มันนี่ห้อยยกขึ้นสูง
มันตัดกันน่ะ เอาที่มันตัดกันค่ะ
กี่ยัง
เอาให้มันตัดกันดิ
จุดที่มันตัดกันสองอันชนกัน
เอาเชือก ให้หน่อยเร็วเชือกแล้วทำดิ่งให้หน่อย
ดิ่งก็ได้ทำเป็นดิ่งก็ได้แต่เสามัน
เอา ให้จังจักทำดิ่งให้หน่อยดิ่งเชือก
ไม้ก็ตามให้มันห้อยแค่นั้นแหละ ตลับเมตรตึง ทั้งสองอัน
เออมาตอนเย็นได้แม่ ตอนเย็นก็ได้ เออ มาตอนเย็นเพราะตอนเช้าจะได้ลง
ได้ยังคนข้างล่างได้จุดหรือยัง
เดี๋ยวเสามันยังไม่ได้นะเนี่ย
พี่มาวันนี้ก่อนได้เร็วเอาของ
เอายกขึ้นเลยยกขึ้น เอาปลายนี้ก่อนเอายก มันต้องมีข้างล่างสองคนนั่นเนี่ย
อย่าลืมคำนี้เมตร 50นะ
มาทำดิ่งให้หน่อยดิ่ง
จริงเหรอ มีดิ่งตลอดไหม
ฮะ
ดิ่งตลอดไหม
แบบยกอย่างนี้ยกอย่างนี้แบบ
ดันเข้ามาดันเข้ามา
เอาแล้วต้นต่อไปมันหนักนะเนี่ยพูดถึง โอ้โห ดูข้างบนด้วย
ลงเลยลงเลย
หมุนหมุนให้เสาออกไปเชือกมันออก
หมุนหมุนหมุนมาอีก
ข้างล่างต้องช่วยสองคนว่ะ ไม่ได้ มันเบี้ยว ยากมากงาน
ช่วยประคองนะช่วยประคองนะไม่ใช่ปล่อยทิ้ง
ครับลงไปข้างล่างสองคนดีกว่าน้ำหนักดีๆป่ะ เออใช่ใช่ใช่
เชือกมา
เล็กเล็กเชือกอยู่ที่รถไหมมีไหม
อยู่เห็นกองอยู่แถวนั้นแหละ เสื้อขาวอยู่แถวเนี้ย
ไม่ได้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 มัน
เดี๋ยวเขาดัดมาเดี๋ยวเขาดัดมาให้ข้างล่างมันตรงแนวดิ่งแต่อันนี้เขาดัดได้
ได้ดัดไงวะ
แมคโครหัวแมคโครมันจะยันเสาให้ตรง
ไม่นี่
ถ้ามันพลิกด้านเนี้ยนะ
พลิกมาด้านให้มันพลิกมานี่น้องเล็ก
เนี่ย
เออมันให้มันพลิกมางี้
คือจริงๆอ่ะ
หน้าเสาเราจะเอาไปตามสะพานหรือว่ายังไง
นี่แหละตามสะพานเนี่ยถูกต้องแล้ว
แล้วตาม
หน้าเสานี่ตามสะพานนี่ถูกต้องแล้วมันต้องไปอย่างนี้
ตอนนำตรงไปแล้วนั่นเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเสาเนี่ยไงมันอยู่ในน้ำ
ไม่ตอนที่เราจะรัดคอ
ไม่ใช่
มันจะไม่
มันน่ะ
ตอนรัดคอมันต้อง
สวยมันจะ
รัดคอเสา
ตามแนวสะพาน
ทำสะพานน่ะมันจะยาก
อย่างเงี้ยถูกแล้ว ถูกแล้ว
ใช่
ก็เล็งเอาพักเล็งเอาแนวมันไปไหนก็แห่มันหันหน้าไปตามกัน
เออ
เพราะตอนเราจะไปรัดคอน่ะมันจะยาก
ใช่ มันจะเอียงมันจะรัดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม
ก็เป็นนี่เลยแนวสี่เหลี่ยมเนี่ยหันหน้าเข้าไปเลยจะเอาแนวเอียงแบบไหน
ฮะ นี่ฉลาดมากเลยครับ เขาขุดดินไปเพื่อให้ดินยุ่ยๆทีนี้จะกระแทกลงได้แต่ถ้าไม่ขุดเนี่ยกระแทกลงไม่ได้ครับ เท่าไหร่น้องสิงหา
ไปเลยไป
ไป สิงหาเอาความ
พอนี่ไปแล้วนี่
กดตัวหน่อย
โคโซ่ค่ะ
พอโซ่ก่อน แล้วหลุมต่อไปที่อยู่ข้างล่างจะทำยังไง
เอาดึงมันง่ายกว่า
ไม่เวลามีคนขึ้นไหมต้องเอานั่งร้านมายกมาไหม ใครจะอยู่ข้างบนใครจะวัดใครอะไร
เอาบันไดไหม
บันไดเต้นเด็ดพอ
นั่นแหละจะเอาอะไรตัวแดง
ตัวแดง
ตัวแดงไปฝั่งนู้น เราต้องเอาสีแดงนี้ให้ตรงกับไปไหนอะพ่อ
ฮะ นี่ตรงนี้ต้น กดลงแล้ว ไม่เขากดลงได้เขาฉลาดเขาโอ้ยดินลงหมดแล้วโคตรฉลาดเลย
จะเสาหัวเสาจะเอาแนว
พี่ชัยโยดิเสาเอกลงแล้วพี่ชัยโยดิ พี่ชัยโยดิเสาเอกลงแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
เสาเอก
ขีดระดับไว้ยัง
ขีดไปแล้ว
ทำระดับไว้ยัง
ระดับอยู่
เสานู้นนะ
ที่ปะมาร์กระดับไว้ สีแดงอ่ะอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่ก็ อันนี้ก็เท่ากับเสาเลยสิเนี่ยเหนือพื้นเนี่ยเท่ากับเสายาวเลยสิ
ระดับที่เราจะพ่นขึ้นไปอ่ะทำไว้ยัง
มันต้องเท่ากับเสายาวเลยดินับไปเลย40
นู้นนะ ตัวสีแดง
เซนน่ะ
อีกหน่อยนึง
เอก
50
ดับข้างล่างพี่ 40
ล่างสุดล่างสุด
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว
ไม่ลงก็ตัดเสา
ตัดเสา
ประมาณ20เองน่ะ ตัด
ตัดเอา ทางไปก็ไปทางไม่ไปก็ตัด เสาไม่ลงแล้ว
ไม่ลงแล้วโอเคตบมือตบมือเสาเอกลงแล้ว สุดยอด เสาเอกจบแล้วครับต้นแรกสำคัญมาก จบแล้วต่อไปไม่มีปัญหา โอเค ขอบคุณทุกคน